หนึ่งสองสาม วันนี้นะคะอยู่ที่โตโยต้าสิงห์บุรีกันนะคะ ซึ่งโตโยต้าสิงห์บุรีนะคะ วันนี้เป็นงานเปิดตัว Toyota Veloz นะคะ เป็น All New Veloz นะคะสำหรับรถครอบครัวค่ะ ซึ่งรถครอบครัวนะคะ มาพร้อมเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายนะคะ พร้อมให้ครอบครัวทุกท่านนะคะ ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ สัมผัสนะคะในกิจกรรมใหม่ๆ ซึ่งความสะดวกสบายนะคะ เราอาจจะอธิบายไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ต้องให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้มาสัมผัสเองนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีงานเปิดตัวนะคะ แล้วก็มีรถนะคะให้ท่านได้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อป หรือว่าจะเป็นตัวสมาร์ทนะคะ เป็นตัวรองท็อป ซึ่งราคานะคะพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาจองในงานนะคะของ โตโยต้าสิงห์บุรีวันนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ มีนาคมนะคะ พิเศษจริงๆนะคะ เพียงแสดงบัตรประชาชนแล้วก็ลงทะเบียนนะคะลุ้นรับของรางวัลมากมายนะคะในงานนะคะ ด่วนนะคะก่อนเที่ยงวันวันนี้นะคะ จับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าและทองนะคะ ลูกค้าที่ลงทะเบียนแล้วจะมีสิทธิ์ทุกท่านนะคะ เราจะแรนดอมรายชื่อทุกท่านนะคะ เพื่อจับรางวัล แล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้านะคะที่จองได้รับบัตรกำนัลนะคะ สองพัน บาทสำหรับเวลลอสตัวนี้ แต่ถ้ารุ่นอื่นๆนะคะ เป็นบัตรกำนัลนะคะโลตัส หนึ่งพัน บาท มาจับมาจองกันได้หรือว่ามาสัมผัสมาเชิญครอบครัวมาร่วมสนุกกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนะคะ วาดภาพระบายสี หรือกิจกรรมนะคะทำคัพเค้กเอากลับไปทำที่บ้านก็ได้ด้วยนะคะ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะ มาดูรถครอบครัว รถใช้งานอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะที่โตโยต้าสิงห์บุรี พนักงานขายเราทุกคนยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ